เพชรมาในชุดสีเขียว ฝากไว้ด้วยนะครับ
โอ้น้องพี่จงปราณีพี่สักหน่อย พี่เฝ้าคอยน้องเอ๋ยอย่ารอยแลมไกล อันถ้อยคำชมนางเคยไว้จะเป็นคำอำลาอะไรจากใจหรือเปล่า น้องหญิง
นางเอกแมงปอมาลัยนาค
ของพี่คำนี้ไม่ได้ได้แดงหรือว่ามีคำแอบแฝงพี่แกล้งหลอกลวงยอดหญิงพี่หลอกลวงน้องใช่ไหม พอนายแล้วพี่ก็ทิ้งทำไมหลอกลวงมาลิงมาน้ำกลิ้งบนใบบอน
มองมองมองพี่มองน้องยามน้องสบตา
ทำไม
ปรารถนาขวัญตามาเคียงคู่นอน
งอนแล้วพี่
ตัวพี่จะคอยสอน
วอนมาวอนวอนรับฝากจากสองตา
รักรักพี่เป็นรักที่จริงใจ
รักจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้
ไกลหรือไกลพี่จะตามไปไขว่คว้า
ของสวรรค์ดวงจันทร์จะลอยลงมา พอจอมขวัญกัลยากลับมาหาสาวสุพรรณบุรี
อ๋ออ
มาหอมเขาได้ยังไง
ยู่สุพรรณเหรอ
สาวสุพรรณ
ไม่เป็นไรพี่อยู่สิงห์บุรีจ้ะ มองมองมองพี่มองน้องยามน้องสบตา ปรารถนาขวัญตามาเคียงคู่นอน
งอนแล้วพี่
ตัวพี่จะคอยสอน
วอนมาวอนวอนรับฝากจากสองตา
รักรักที่เป็นรักที่จริงใจ ไกลหรือไกลพี่ตาตามไปไขว่คว้า
ของสวรรค์ดวงจันทร์จะลอยลงมา
โอจอมขวัญกาญจนากลับมาหาหนุ่ม
อย่านะ
เธอ
นี่
ขอเดชะ ที่หม่อมฉันล่วงเกินฟ้าหญิงไปนะพระเจ้าค่ะ มาเล่นโรงเนี้ย
ทำไม
รู้สึกเป็นหนุ่มขึ้นเยอะเลย
ทำไมอ่ะ มันยังไง นี่
ก็มาเล่นโรงนี้มีแต่เด็กๆไปเล่นกับเอกชัยมีแต่แก่แก่
เดี๋ยวแม่ยกเขามาดูเขาไปฟ้องอะนะ
เราก็ตั้งใจว่ามาเล่นโรงหลานเดี๋ยวหลานจะให้เราเป็นพระรอง ให้เป็นพระเอกพ่อซะอย่างนี้